สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาต่อ นะครับเรื่องของ คอนแทค หรือ ปิ๊กอัพ นะครับซึ่งในคลิปที่แล้วนะครับเราก็ได้เห็นโครงสร้างของ ปิ๊กอัพ ไปแล้วนะครับก็ยังเหลือตัวหนึ่งที่ยังไม่เห็นภายในก็คือตัวนี้ผมไม่กล้าแกะกลัวสายทองแดงนะครับกลัวสายทองแดงเนี่ย นะครับกลัวสายทองแดงมันจะขาด แต่ผมก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับที่มีฝาปิดด้านบนนะครับคือตัวนี้ นี่ครับข้างในก็ เหมือนกันครับ ก็มีแกนเหล็กแล้วก็แม่เหล็กวางไว้ข้างล่าง ก็มีลวดทองแดงตัวนี้ นะทีนี้จะทดลองให้เห็นการรับเสียงนะครับก็จะ ทดสอบให้เห็นนะครับ ก็ มันสอดเข้าไปไม่ได้นะครับตัวนี้ สอดมันไม่สามารถที่จะสอดทดลองให้เห็นได้นะครับ ก็จะเปลี่ยนหย่องนะครับเปลี่ยนหย่องตัวนี้ออก ให้หย่องมันสูงขึ้นนะครับก็จะใช้ตัวนี้เลยใช้คอนแทคที่มันเสียแล้วนี่แหละ นะครับ สำหรับคอนแทคนะครับก็ทำหน้าที่รับการสั่นสะเทือนของสาย นะครับส่งไปยังตู้แอมนะครับถ้าสายไม่ได้ถูกดีดเสียงก็จะไม่มี ถ้าวางไว้นิ่งๆอย่างนี้นะครับจะไม่มีเสียงเมื่อไหร่ที่มีการสั่นสะเทือน มีการสั่นสะเทือนเขาก็จะรับส่งไปที่ตู้แอมนะครับ ก็จะต่อตรงเลยนะครับเช่นเคยครับต่อตรงออกมา นี่ครับ ต่อตรงออกไปหาตู้แอมเลยนะครับ ส่งสัญญาณตรงออกไปเลย ตอนนี้มันตรงนะครับตรงกับแกนแม่เหล็กนะครับตอนนี้ตรงแกนแม่เหล็กเราจะดีดนะครับ อันนี้จะเลื่อนไม่ให้ตรงแกนแม่เหล็กนะครับ อันนี้ไม่ตรงแล้วนะครับ อันนี้ให้ตรง เสียงแรงกว่านะครับ อันนี้จะเปลี่ยน อันนี้พลาสติกกัน อันนี้จะเลื่อนไปเรื่อยๆ จะเห็นว่าตัวนี้ การรับเนี่ยตัวนี้จะรับได้ทุกตำแหน่ง ตัวนี้เข้าได้ไหมเอ่ย พอได้ตัวนี้ก็พอได้อยู่ ขอเปลี่ยนนะครับขอเปลี่ยนอุปกรณ์ นะครับคือตัวนี้อันนี้ไม่ใช่คอนแทคที่จะเอามารับเสียงนะครับก็เช่นเดียวกันคือต้อง ยกหย่องให้สูงขึ้นนะครับเพื่อให้เอาคอนแทค สอดเข้าไปได้นะครับอันนี้เดิมทำเป็นอะคูลิเล่นะครับนี่ทำเองนี่แหละครับทำให้เด็กเล่นมีเศษไม้ก็เลยทำไป นะครับพอได้ฝึกให้เด็กได้ฝึกสายเอ็นนะครับคราวนี้เราจะใช้คอนแทคเข้าไปรับการสั่นสะเทือนของสายเอ็นนะครับ ดูซิว่าจะรับไหม ในคลิปที่แล้วซึ่งผมได้เอาไขควงเคาะให้ดูนะครับว่า อันนี้เอาให้ตรงเลยครับ ดูนะครับดีด เขาจะไม่รับ การสั่นสะเทือนของ สายเอ็นนะครับ ไปดังแล้วนะครับมีเสียงแล้วนะครับ คราวนี้จะดีด นะครับเขาไม่รับ การสั่นสะเทือนของสายเอ็นนะครับ มาดูตัวต่อไปครับนี่แหละตัวที่ <laughs> ผมบอกว่าเขามีทีเด็ด ไม่ฮัมด้วยนะครับไม่จี แค่จับกระดังแล้ว นะครับจะเห็นว่าเขารับ เสียงนะครับรับเสียง งั้นคอนแทคพวกนี้นะครับปิ๊กอัพพวกนี้เนี่ย เมื่อก่อนกีตาร์โปร่งก็จะใช้พวกนี้แหละครับก็ทดลองให้เห็นแล้วนะครับว่าการรับเสียงแต่ละโครงสร้างแต่ละรูปแบบแต่ละอันก็แตกต่างกัน สำหรับคลิปนี้หวังว่าคงจะเป็นแนวทางนะครับน่าจะเป็นแนวทางได้นะครับสวัสดีครับ